เอาละครับท่านผู้ชมคลิปนี้นะฮะผมจะพาทุกคนมาเล่นรถเกี่ยว Tamco S9000 นะครับผมนะฮะนี่มากับทีมงานนะครับผมนะฮะเกษตรพัฒนาครับผม อันนี้เลยฮะเป็นรุ่นใหญ่ของเราครับผมนะสำหรับเข้ารถเกี่ยวนะครับในรุ่นของ ในค่ายของเกษตรพัฒนาครับ S9000 นะครับซีรีส์ครับผมนะฮะ เป็นคันใหญ่ทุกคนนะครับผม ช่วงล่างนี่ยาวนะฮะยาวกว่ารุ่น ตัวเล็กนะครับผมน้องเล็กนะครับผมนะฮะนี่ก็มาในโทนของ เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนดีกว่าฮะ มองไม่ค่อยชัดนะครับผม ตัวนี้เป็นเลดครับเลดตัดดำครับผมนะฮะ สวยงามมากครับผม นี่ครับฝาตะแกรงก็ เป็น cover ครับเป็นเจาะเลเซอร์เจาะแผ่นนะครับผมแล้วก็มีตะแกรงรองนะฮะ ในด้านหลังก็เป็นตรงนี้เป็นหม้อน้ำครับผมนะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น oil cooler ครับระบายความร้อนไฮดรอลิกนะครับผมนะฮะนี่ครับ ประมาณนี้ครับ คันนี้รูปทรงคล้ายๆรุ่นตระกูล Tamco นะฮะ ตัวนี้เป็นตระกูล S Series นะครับผมนะครับเป็น S 9000 นั่นเองครับผมนี่โอเคเดี๋ยวเราเอารถลงดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาชมกันด้านล่างนะฮะ สตาร์ทเครื่องครับ นี่ เครื่องนี้ก็ได้ remap มาเล็กน้อยนะฮะนี่ <laughs> เดี๋ยวผมกางอุ้มครับ ตัวนี้ผมใส่โลโก้น้าป๊อป 3D ไว้นะครับผมนะฮะ เพื่อเป็นการการันตีครับว่าเป็นรถที่ผมสร้างขึ้นมานะครับผมนะ <laughs> นี่โอเคเดี๋ยวลอง ไปลงเกี่ยวด้วยฮะก็นี่ก็แบบเดิมนะทุกคนครับผม อันนี้ผมใช้จอยพวงมาลัยในการขับนะฮะ หลังปีใหม่คาดว่าจะได้ จอยคันโยกนะครับผมนะฮะนี่จะได้มาขับเอามาสมจริงนะทุกคน ระบบไฟครับเป็น LED นะฮะ ค่อยๆหยอดค่อยหยอด หนักนะฮะล้อหลังนี่จมเลยฮะ โมเดลของเทเลอร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ <laughs> ส่วนของกราฟิกนะฮะอะไรนะฮะ เรียกอะไรฟิสิกส์นะครับผมนะฮะ ตัวนี้เป็นรถขนาดใหญ่ทุกคนนะรถเกี่ยวขนาดใหญ่ครับอันนี้เหมาะกับนาแปลงใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราลงแปลงนี้ฮะใหญ่สุดแล้วครับแปลงนี้ ประมาณไร่เศษๆนี่ครับผมนะฮะ นี่ พาดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับผม ครั้นี้ผมลืมใส่ ท่อลมนะฮะ <laughs> เฮ้ย มีท่อลมอยู่ใต้ท้องนี่ฮะโอ้โห ลืมได้ยังไงวะเนี่ยนะฮะมีแบตเตอรี่2ลูกครับด้านข้างนี่ก็เป็น ถังไฮดรอลิกครับผม โอ้ดีเซลครับผมเป็นน้ำมันดีเซลครับแต่รู้สึกว่าถังนี่ไม่ใหญ่นะผมนะ ได้ประมาณ30 ลิตรหรือเปล่าครับ เครื่องยนต์ด้านหลังเทอร์โบครับ ไอช่วงล่างนี่สีดำทุกคนนะครับผมนี่ดู ช่วงล่างจะยาวครับยาวกว่าพวกรุ่นน้องครับผมนะ ประมาณนี้ คันนี้ก็ ถ้ามองครับ ด้านใน ประมาณนี้ทุกคนยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวรอ EP หน้าแล้วกันเฮ้ยทำไมเสียงไม่ออกวะ เสียงด้านในไม่เข้าเลยอ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเกี่ยวดีกว่าฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับนี่ เกี่ยวข้าวครับไทยครับนี่เป็นนาไทยนาไทยครับ นี่ครับดูระบบครับ ผู้เล่หมุนทุกจุดนะครับผม เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรครับมาโผล่ตรงนี้โอ้ยเอฟเฟกต์ข้าว โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปแก้ก่อนนะฮะ <laughs> อ่ะฮะไปต่อครับผม แก้เอฟเฟกต์ข้าวเลยนะฮะเมื่อกี้ออกไปโอ้โหด้านข้างเลยทุกคนครับผม นี่ครับผม Tamco S9000 ครับผม สุดจัดสุดจัดครับ เขียนนิ่มเลยฮะอุ้ยถอยนิ่มครับถอยนิ่ม เนี่ยสมจริงครับนี่ล้อแท็กนี่สมจริงมากฮะ เหยียบฟางข้าวครับ ตัวนี้ข้ามคันเลยนะฮะเกี่ยวข้ามคันเป็นสองแปลงเลยนะฮะอุ้ย นี่ เอ้ ข้ามนิดหน่อยครับผม ต้องให้แบบว่าคนเกี่ยวเปิดเนาะเวลาเห็นเขาเกี่ยวจริงฮะก่อนตอนที่มัน ข้ามคันนาฮะ เอ้ยจัดสามแปลงยาวเลยดีกว่าครับ เจ้าของเดียวกันครับไม่ต้องเลี้ยวบ่อยฮะ นี่เป็นไง เอ้ยขนาดนี้ใหญ่เกิน กลับดีกว่า <laughs> ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามช่องน้าป๊อปด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ ส่วนใครที่อยากได้หมดรถเกี่ยวไทยๆไปเล่นครับผมติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยครับ ก็ ผมจะแปะ ลิงก์เพจเฟซส่วนตัวไว้ด้วยนะครับผม กรณีที่ว่าบางทีเพจผมมีปัญหาครับผมเข้าไม่ได้ครับ เนาะนะฮะเดี๋ยวจะติดต่อกันลำบากครับ <laughs> เดี๋ยวแปะเพจ เฟซบุ๊กส่วนตัวไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะนี่ ก็มีปัญหาบ่อยครับช่วงหลัง เพจนะฮะ เข้าไม่ได้นะครับ วันนี้มาสักหนึ่งอุ้มแล้วกันครับผมสำหรับงานทีมงาน รถเกี่ยวเทมโก้ฮะอุ้ยเลี้ยวไปทางไหนนี่อุ้ย เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูครับผมนี่ เป็นระบบ LED ฮะ สวยจัดสวยจัดครับผม นี่วิ่งฉิววิ่งฉิว คันนี้อัปเกรดใหม่ครับผมนะเป็นฝาข้างที่เป็นว่ารูเจาะจริงๆครับผม ไม่ใช่ภาพแปะนะคันที่ผมเล่นก่อนๆนี่เป็นภาพแปะนะผมอันนี้เป็นว่า เพจเจาะเลยนะผมนะแผ่นเหล็กนะครับผมเจาะรูครับผมนะเลเซอร์นะครับ ประมาณนี้ มันจะมีชุด control ครับด้านบนนะครับเป็นตู้เหมือนว่าเป็นตู้ดูเกจอะไรฮะผมสวิตช์นะผมนะ ผมจะทำลงครับผมตอนนี้ยังไม่ลงนะ เนี่ยเราผมให้ดูครับผมนี่มันจะมีด้านซ้ายครับผมเนาะ เป็นตู้นะครับผม นี่รู้สึกว่าทำไว้ รุ่นไหนสักรุ่นเนี่ยนะฮะ มันจะลักษณะคล้ายๆกันครับผมถ้าเป็น รถเกี่ยวของเทมโก้ฮะ ส่วนใหญ่ก็อะไหล่ก็จะบางชิ้นครับผมก็จะใช้ตัวเดียวกันเนาะ นี่ มุมมองด้านหน้านี่ก็สมจริงนะครับ อันนี้ผมวนมาแล้วเหรอ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ครับผมแล้วกลับไปมุมมองปกติครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับผมนะเดี๋ยวต่ออีกคลิปหน้าครับผมนะฮะนี่สำหรับเจ้าเทมโก้นะ S9000 ครับผม ซึ่งเราจะเกี่ยวแบบว่าหมดเลยครับแปลงนี้ฮะ3แปลงครับ ใช้เวลานานอยู่นะ <laughs> ก็ลากันไปก่อนด้วย ภาพเกี่ยวข้าวนะผมทิ้งท้ายนะผมเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย